อัสสลามุอะลัยกุมครับมีคนหนึ่งครับเขาบอกว่าเขาไม่ฉีดวัคซีนเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาให้เป็นให้ตายอยู่แล้วเขาเชื่อมั่นอัลเลาะห์ตะอาลาไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนไปฟังคำตอบนี้จากอาจารย์บับลีกันครับ
ผมเนี่ยนะ บับลีอับดุลเราะห์มานเนี่ยฉีด2 เข็ม เข็มแรกไม่รู้สึกอะไรเลยเข็ม2เจ็บไข้เลยอะไรของมันวะเหมือนกับเข็มแรก ไม่รู้สึกอะไรเลยพอเข็ม2เป็นมากผมฉีด2 เข็มเนี่ยถามว่าผมเชื่อไหมว่าวัคซีนจะรักษาผมผมก็ไม่เชื่อหรอกนะ ผมก็ไม่เชื่อหรอกครับว่าวัคซีนจะช่วยอะไรเราได้เราก็มอบหมายอัลลอฮ์ทุกคน พี่น้องซอฮาบะห์ออกรบใส่เสื้อเกราะซอฮาบะห์ก็ไม่ได้เชื่อหรอกครับว่าชีวิตจะรอดเพราะเสื้อเกราะแต่หน้าที่ที่เราต้องทำคือการดูแลปกป้องตัวเองให้มากที่สุด วัคซีนเป็นอัสบาบนะฮะเสื้อเกราะเป็นอัสบาบแล้ววันนี้เราเดินข้ามถนนนะพี่น้องทำไมมองซ้ายมองขวา ที่จริงรถชนก็ไม่เป็นไรหรอกพี่น้องตายไม่ตายเรื่องของอัลลอฮ์แต่เราก็กลัวใช่ไหมเราก็ต้องระวังใช่ไหม การระวังของเราเนี่ยทำให้เรารอดตายไหมฮะก็ไม่เหมือนกันบางคนมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาตายตายพี่น้องรถเบรกแตกกระเหยียบตายเลยฉะนั้นเรื่องตายเรื่องเป็นเป็นของอัลลอฮ์แน่นอนแต่หน้าที่เรานะครับก็คือการปกป้องดูแล รักษาตัวเองให้ดีที่สุดวัคซีนคือวิธีหนึ่งในการปกป้องมันช่วยเราไม่ได้หรอกพี่น้องผมก็เชื่ออย่างนั้นแต่เราทำเพื่ออย่างน้อยเป็นสาเหตุหนึ่งที่เราทำไปแล้วในการปกป้องชีวิตเราเป็นไม่เป็นเรื่องของอัลลอฮ์นะครับเราต้องทำสุดความสามารถทุกวิถีทางที่จะปกป้องตัวเอง นะครับก็ลองดูนะฮะ